สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมากินไอติม magnolia นะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เกือบพูดผิด
นี่คือไอศครีมแมก magnolia นะครับผม
ใช่ ตอนแรกจะอ่านว่าเป็นโบเลีย
อ่า Twin Rocket นะครับ มันเป็นรูปอะไรครับน้องพี
จรวด
โอ้เป็นรูปจรวดด้วยนะคุณป่าดูใกล้ๆสิ
สีเหลืองกับสีฟ้ามัน
นี่เป็นรูปจรวดด้วย
ตัดกันมาก
แล้วก็แล้วก็มีหมีหมีเป็น
ลองแกะเลย ใส่ชุดอวกาศ
นักอ่าใส่ชุดอวกาศเลย
เราจะมาแกะกันเลย มันเป็นไอติมสองอันติดกันน่ะ โอเค
อ่าลองดูสิ
โอ้ ด้านในกลิ่นแรงมาก
ว้าวสีสวยมากๆเลยนะครับผมนี่เป็นยานอวกาศเลยนะครับ
เป็นยานอวกาศ ใช่
สวยมากเนาะพี่เนาะ
นี่มันเป็นไอติมติดกันสองอันเลย แล้วสามนี่แล้วมันเป็นไอติมสองอันติดกัน
น้องพีจะกินทั้งสองอันเลยไหม
ไม่อ่ะ
อ่ะลองหักดูสิมันจะหักได้ไหมล่ะ
ถ้าเกิดหักมันจะ <coughs> อุ๊ย
น่าเห็นไหมมันหักแบบนี้ อ่ะกินดูก่อนลูกชิมดูก่อนสิชิมก่อน
ชิมชิมชิม ที่กัดเมื่อกี้คือสีฟ้านะ สีฟ้าเหรอ
สีฟ้านี่คือรสชาติของอะไรครับ
บลูเบอร์รี่
อ๋อเป็นบลูเบอร์รี่เนาะ
ส่วนสีเหลืองอ่ะ <laughs>
เห็นไหมหลุดเลยหลุดจากไม้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอ่อน้องพีไปเอา
โอเค เดี๋ยวชิมไปละ
เปียช้อนมาตักกินนี่ลูก
โอเค รอสักครู่แป๊บหนึ่ง เอ่อ รู้สึกว่า เอ่อ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นะว่า สี เอ่อ เหลืองคืออะไร รู้ไหม เหลืองคือ อะไรรู้ไหม บางคนอาจจะคิดว่าเป็นสับปะรด เป็น เอ่อ กล้วย สรุปคือ
เอาไม้เอาไม้ดันเข้าไปเลยครับ
สรุปคือ สับปะรดนั่นเอง เป็นรสชาติสับปะรด อืม
เป็นไงบ้าง
พอกินคู่กันแล้วอร่อยมาก ละลายในปากเลยอ่ะ
อร่อยไหม ใช้ใช้จับกินเลยลูกจับขึ้นมากินเลยครับใช่ใช่
จับกินครึ่งหนึ่งไปเลย อืม สวยสีสันสวยมาก
สวยมากเลยเนาะพี่เนาะ
อืม นี่ดูดนะเนี่ย แค่ดูดก็ขึ้นมาในปากละ อืม
น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหล ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับผมแต่ว่า อากาศก็ร้อนมากๆเลยนะครับ
ใช่ โดยเฉพาะตอนบ่าย
อันนี้น้องพีซื้อมาจากที่ไหนครับ
ซื้อมาจากรถขายไอติม
รถขายไอติมที่ไหนครับ
<laughs> เออ
รถขายไอติมที่โรงเรียนนะครับผมเพราะว่าวันนี้คุณป๋านะครับผมไปรับน้องพีนะครับ
อืม
ที่โรงเรียนนะครับผม ก็เลยได้ซื้อไอติมนะมาให้น้องพีกินนะครับ
ใช่ นี่คืออย่างอวตาร
แต่ว่าอันนี้คือไอติมที่น้องพียังไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ
ใช่ ซึ่งรสชาติมันก็เข้ากันมากๆเลย
ทีแรกป๋าคิดว่ามันเป็น บานาน่าบลูฮาวายนะ
อืม แต่สรุปก็คือ มันเป็นรสบลูเบอร์รี่แล้วก็ เอ่อ สับปะรด
รสบลูเบอร์รี่กับสับปะรดเนาะ
อืม โอเค เท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอจะลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชม นี่
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย อร่อยมากๆเลย